ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับวันนี้บรรยากาศดีนะครับฝนตกฝนลงเย็นสบายนะครับ มาชมตัวเลขแนวทางกันนะครับ หลังจากฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะครับ ชมตัวเลขแนวทางฮานอยนะครับเมื่อวานนี้นะครับของอทองใสเข้าสองรายการนะครับ ของแม่บัวเข้าสามรายการเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ นะครับสู่แม่บัวฟันแม่นบ่ได้นะครับ แม่บัวฟันแม่นได้สามรายการ เพราะคือ ของแม่บัวเขาสามรายการเนาะครับเนาะ ของเรียดเข้าสองรายการ แต่ว่ากับบริจัดคือเก่าแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็ดีใจนำเนาะครับเนาะสำหรับ คุณพ่อคุณแม่เฮาที่เพิ่นได้จัดได้นะครับ สำหรับท่านใดที่เบิ่งที่ชม เฉยๆไม่ได้จัดก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ กับบ่เป็นหยังครับ ออกทุกมื้อนะครับก็ มื้อนี้ก็มารุ่นมาตามกันอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้จะได้ตัวใด เป็นจังใดมาเบิ่งมาชมมาตามกันนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยช่วงนี้เขาอยู่ทุกมื้อนะครับ เข้าทุกมื้อทุกวันนะครับ ถ้า เป็นฉลากกินแบ่งถ้าถูกอยู่แบบนี้ก็คงจะพอได้ใส่ได้ซอยนะครับ แต่ว่านี่บ่ได้จัดนะครับ มีตั้งแต่ลงให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชม เพื่อท่านจัดได้ก็ให้จัดนะครับ เพราะว่าแถวบ้านนี้บ่มีนะครับเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งแอดก็ บ่ได้ มีเว็บมีหยังซื้อนะครับเนาะ แต่ก็เป็นให้เป็นแนวทางให้แก่พี่แก่น้องเฮาเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาไป เบิ่งไปชมกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แต่ว่าก็คือเก่าแล้วครับก่อนที่จะชมตัวเลขแนวทางกลับมาชมหวานมงคลสักหน่อยนะครับ เอฟ ซี ชมว่าว่านมงคลไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับ มาดูหอยก่อนนะครับ หอยกิน หวานบ่มื้อนี้นะครับ โอ้ดอกว่านสวยงามนะครับ ดอกว่าน ดอก โปยเซียนก็ขึ้นสวยงาม ดอกกำลังเบ่งบานงามนะครับ กำลังเบ่งบานงามโอ้นี่ครับโอ้โหหอยหอยหอยครับหอย นี่นะครับหอยนี่เรากินหวานดีนะครับ ตัวหอยนะครับโอ้เยอะแยะเลย กินหวานนะครับขออนุญาตเก็บหอยออกก่อนนะครับเด้อ นี่ครับ ดอกว่านรวยไม่เลิก ยังสดชื่นเบิกบานนะครับมื้อนี้ก็คงจะมีโชคอีกนะครับ สำหรับท่านใดที่จัดได้ มีโชคอีก ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่ทองอุไร นี่ครับสดชื่นขึ้นมาแล้วนะครับ โดนฝน เอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลามาเข้าไปเบิ่งไปชมตัวเลขแนวทางกันครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของอทองใสมือนี้นะครับ วันที่ยี่สิบห้า กันยายนหกห้านะครับวิ่งแปดนะครับวิ่งแปดรองหนึ่งกันสามนะครับมือนี้นะครับ สำหรับ สามตัวนะครับ สี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดสาม หกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดเก้านะครับ ส่วนสองตัวก็คือ แปดหนึ่ง แปดสาม หนึ่งเจ็ด สามเก้า หนึ่งสี่ เก้าแปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สองแปด สองเก้า สองเจ็ด สามเจ็ดนะครับวงกลมไปที่แปดหนึ่ง แปดสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ เก้าแปด เจ็ดแปด สองแปด สามเจ็ดนะครับวงกลมให้สองสี่หกแปดวงกลมให้แปดหางนะครับก็คือสามารถเอาไปจัดได้ทั้งสีน้อยเลยนะครับสีน้อยสีรายการก็แปดหางนะครับ เอาอย่าลืมกลับด้วยนะครับส่วนสองตัวกลับด้วยนะครับส่วนสามตัวก็ โต๊ดนะครับ โต๊ดเต็งด้วยนะครับ สำหรับสามตัวนะครับ เมื่อวานนี้เขาสองรายการนะครับตรงๆเต็มๆนะครับของอทองใสนะครับถ้ากลับด้วยเดี๋ยวเขาทุกวันนะครับเข้าทุกวัน นะครับในช่วงนี้บางมือจะเข้าอยู่ที่ สองรายการสองรอบนะครับบางมือจะเข้าอยู่ สามรอบ อย่างน้อยๆก็คือเข้ารอบเดียวนะครับ ก็ส่วนน้อยนะครับที่จะเข้ารอบเดียวนะครับส่วนใหญ่จะมีสองรอบสามรอบนะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่เฮาที่จัดได้ จัดได้ครับเด้อ แต่ว่าก็อยู่ที่ดุลยพินิจของพี่ของน้องนะครับของคุณพ่อคุณแม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสูตรก็คือสูตรความฝันก็คือความฝันของแต่ละคนบางมือก็เข้าบางมือก็หลุดเป็นของธรรมดานะครับ ถ้าหากเข้าก็ดีใจน้ำถ้าหากหลุดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับ ขอ ขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับแต่ธรรมดาเนาะครับเนาะทุกเซียนทุกสำนัก ทุกอาจารย์ทุก ตัวเลขคำนวณนะครับมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะครับ อ้าวสำหรับมื้อนี้นะครับ ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกต่อไปนะครับก็จะเป็น ของแม่บัวนะครับเนาะของแม่บัวฝันแม่น ซึ่งช่วงนี้แม่บัวฝันแม่นก็ยัง อยู่ในครัวนะครับ ยัง เฮ็ดหยังบ่ทันได้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวแม่บัว กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะมาลงต่อเป็นของแม่บัวฝันแม่นนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ของแม่บัวฝันแม่นแจ่มจริงๆนะครับ เข้าสาม รอบเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เข้าสามรอบของแม่บัว เดี๋ยวมื้อนี้แอดก็จะตามให้คือเก่าเนาะครับเนาะ สำหรับท่านที่ชอบฮานอยส่วน รัฐบาลไทยรอสักหน่อยนะครับ รัฐบาลไทยให้ว่างๆจักหน่อยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะไปตามให้ ก็มีอีกหลายหมองหลายที่นะครับ ที่ยังบ่ทันได้ไปตาม แต่ว่าก็ ไก่เนี่ยก็บ่ได้ไปนะครับเด้อขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเพราะว่าบ่มีค่าน้ำมันแล้วนะครับ ช่วงนี้ ค่าเดินทางบ่มีนะครับ ทุนเก่าก็หมดนะครับ ก็เลยต้องขอถ่ายทำอยู่แถวๆใกล้ๆบ้าน แต่ว่าถ่ายอยู่แถวใกล้ๆกับเขาคือเก่าเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ก็ พิจารณาให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับ มักชอบก็ค่อยลงทุนกันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีตัวเลขแนวทางมาฝาก ของอทองใสนะครับ เดี๋ยวให้ชมอีกรอบนึงเนาะครับเนาะให้ชม แคปหน้าจอไปเด้อครับเด้อ เอฟ ซี นับหนึ่งนับสอง นับสามขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แก่ทั้งช่องทองใสพารวยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ และชมอย่างไม่ข้ามโฆษณาถือว่าท่านล้ำเลิศประเสริฐศรีให้โชคดีฮานอย และรัฐบาลไทยฮานอยวันนี้ให้เข้าหลายๆรายการนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม